พี่ทำอะไรอ่ะ หิวไหม
ไม่หิว
พี่หิวไม่ใช่หรอ
อ๋อ โอ้โห เนี่ยหิวหิวมากเลยกับท้องกำลังร้องเลยเนี่ย
น้องก็หิวเหมือนกัน
อืม
กินอะไรดีคะ
MK ดิ
ฮะ MK เหรอใช่เหรอ
เอ่อ ปิ้งย่างไหมพี่อยากกินปิ้งย่าง ราเมงอะ
เกือบแล้วเกือบ
อาหารญี่ปุ่น
ใช่อาหารญี่ปุ่นน้องก็อยากกินอาหารญี่ปุ่นอยู่พอดีเลยอะร้านไหนดีคะ
อืมเดี๋ยวน้องลองบอกมาสิเออเผื่อเราคิดเหมือนกันไงเผื่อ
ฟูจิ
ฟูจินี่ไงฟูจิพี่คิดชื่อฟูจิตั้งแต่เมื่อคืนเลยนะเนี่ยว่าจะไปกินฟูจิวันเนี้ยโอ้โหใจตรงกันพอดีเล้ยอ่ะ
เย ใช่ค่ะแล้วก็กินฟูจิเสร็จแล้วก็ไปวัดสันไปช้อปปิ้งต่อที่พี่บอกว่าพาน้องไปวัดสันใช่ไหม
เออ ใช่ ไปช้อปปิ้งวัตสันต่อโอเคไปวัตสันต่อนะ <laughs> ไปไปไปแต่งตัวเลยแต่งตัว
ค่ะแต่งตัว
แต่งตัวสวยๆนะ